ย้อนชมสินสอดน็อตทุ่มขอชมพู่แต่งงานอลังการหาใครเทียบยาก พาย้อนกลับไปส่องสินสอดของซุปตาสาวอย่างชมพู่อารยา ที่ถูกคุณสามีน็อตวิศรุตใช้สู่ขอในวันที่ทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งมีการเปิดเผยว่ามีแหวน 8.8 กะรัตต่างหู 14 กะรัตสร้อยข้อมือรวมทั้งหมด 80 กะรัตราคาประมาณทั้งหมด 35 ล้านบาท พร้อมโฉนดที่ดินคอนโด เรือนหอ 60 ล้าน ทองและเงินสดไม่ได้ระบุจำนวน คาดว่ารวมๆแล้วน่าจะทะลุเกิน 108 ล้านบาท ทางนี้ชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตเพิ่งตกเป็นประเด็นร้อนๆ โดนโยงเข้าใส่ประเด็นคำใบ้สามีนางเอกดังแอบมีบ้านเล็ก โดยใช้คำใบ้เอียงซ้ายพร้อมแฮชแท็ก #หนาวแสงนีออน ซึ่งทำให้หลายๆคนต่างพุ่งเป้าเดากันว่าเป็นคู่รักหมื่นล้าน ก่อนที่ล่าสุดเรื่องจะจบลงด้วยดี เมื่อมีการเปิดเผยว่าดาราสาวที่ใครๆพุ่งเป้ากล่าวหาว่าเธอคือบ้านเล็กของน็อตนั้นแท้จริงเป็นเพียงลูกจ้างของสามีนางเอกดังในฟิตเนสที่สำคัญยังมีแฟนแล้ว และที่น็อตวิศรุตกดไลค์เธอบ่อยๆนั้น เป็นปกติเพราะไฮโซหมื่นล้านให้ความเป็นกันเองกับลูกน้อง และกดไลค์ทุกคนอยู่แล้ว ขอขอบคุณภาพชมพู่น็อตภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ